suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง ออกตรวจป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า เจ้าหน้าที่ได้ออกตรวจลาดตระเวน บริเวณป่าสันเขาห้วยแม่หมี หมู่หก ตำบลหัวเมือง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง พบชายหนึ่งคนสะพายปืนยาวและตะกร้าอยู่ด้านหลัง เจ้าหน้าที่จึงได้ขอตรวจสอบ พบปืนลูกซองยาวแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก กระสุนปืนลูกซอง เก้า นัด รังผึ้ง สาม กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ผิดฐานเก็บหาของป่า หรือทำลายด้วยประการใดๆ ทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ ผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผิดฐานเก็บหานำออกไป หรือทำด้วยประการใดๆ ทำให้เป็นอันตราย หรือทำให้เสื่อมสภาพแก่ทรัพยากรธรรมชาติ ผิดฐานนำอาวุธปืนเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุม ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์